เด้งเด้งพี่น้องตึ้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 ง ตึ้ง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 อีกแล้วครับ ตึ้ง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 เลย นี่พี่ดอกงามเลยพี่
อืม
วันหมานวันเห็ดหมานวันฝนตกเนาะ
แม่นจ้ะ
เบิ่งหยังนี่ครับโอ้ย เบิ่งพี่น้องเบิ่ง นี่ หามาใหม่เบิ่งน้ำบ่าวโจเบิ่งดู โอ้ยดอกเห็ดโลกนี่ พี่น้องเอ้ย ถ้าเป็นจูมนี่ซ้ำกับปั้นพุ่นละครับ มันความใหญ่อยู่ อุ้ยงามงามแห้งพี่น้องละโงกดงครับ
อืม
พี่น้องเบิ่งนำกันครับ ปาดเบิ่งดอกไข่ดอกนี่พี่น้อง อุ้ย ปาด มือสาวสกลปิดบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ยโผดโผดงามๆครับสาวสกลจะมานั่งเฝ้าเอียงอยู่นี่นี่ ปาด จะมานั่งเฝ้าอย่างนี้ อุ้ย สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุพงสุบอนครับมื้อนี้ก็พอกับบ่าวโจนัส ชาแนลครับมากับสาวสกลคือเก่าครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผมนี่ก็มาเลาะป่าเฮ็ดกับสาวสกลเนาะ
จ้า
ครับผมมื้อนี้ก็พอกันในวันที่14เนี่ยก็เดือนหยัง
กรกฎาคม 67เด้อจ้ะ
14 กรกฎาคม67ครับพิกัดเฮากับอำเภอโขงเจียมเนาะจังหวัดอุบลราชธานีเด้อครับผม มื้อนี้ก็จะได้เข้ามาแล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่าวโจนัสนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะกดกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ๆจากบ่าวโจนำครับผมไปมื้อนี้ก็ไปลุ้นว่าเฮาสิมันเฮ็ดหยังแน่เนาะสาวสกลเนาะ
จ้า
ครับผมไปครับ
ไปจ้า
สกล ละโงกสมครับเนาะสมให้เหลือง
ชมค่ะ
สมเนาะ ละโงกสมดงเด้อครับตัวนี้
โอ้ยตากฝนมาพี่น้อง
ฝนครับแบบคักเลยครับตอนนี้ก็ยังตกอยู่เด้อครับ
แม่นจ้ะ
หนาวจนสั่น
อ้าย
งามเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
ไปครับ สกล เอาเลยจ้า ผึ่งชมพู่ครับ สาวสกล เบิ่งชัดๆครับดอกเห็ดโอ้ย
อืม
ปาดดีๆเฮา ปาดแบบบ่ต้องให้มันโดน
หือ
ปาดแบบบ่ต้องให้มันเตี้ยปาดอย่างเดียวเลยมันนี้ ไปครับสาวสกล เอาเจ้าจะเอางัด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 เลย ไป
อืมไข่หน่อย
ไข่หน่อยติดมานำครับ พี่ดอกนี่ เห็ดกะสิเปื่อนคือเก่าแล้วครับฝนตกลิ้น
แม่นจ้ะ
ไปครับ เพิงศาสตร์ครับ
จ้ะ
เพิงชาติ สองดอกเด้อครับ พี่อวยมาหาบ่าวนั่นอวยมาหาบ่าวโจพี่ครับ เพียเปิดเปล่าสาวสกล อู้
ยุ่งหลาย
ยุ่ง นะครับเอาอุ้ย ละโงกไงดอกนี่
อืม
อุ้ยบีเลย เห็นบ่แมนแต่หักเปื่อยเนาะ
แม่นอยู่จ้ะ จ้ะบ่เอาดอกเนาะ
ไปเป็นเสือเอ้าย้ำเพิ่น ไปครับเอ้า ละโงกแดง โขงเจียมส่งเขาประกวดครับมื้อนี้ เฮ้ย เพิ่นเปื่อยถิ่มสามดอกพุ่นเด้อพี่น้องบ่แม่นเพิ่นมีซ้ำนี่เด้ครับ บดเพิ่นลงเพิ่นสิเอาไปเลยนะสาวสกล แต่ว่าดอกเพิ่นน้อยเนาะ
แม่นจ้ะ
พี่ดอกนึงเด้อครับ
อ๋อ ดอกก็งามอยู่เนาะ
จ้ะ เป็นตะขอหมู่ใหญ่ๆเพิ่นนึงเด้เนาะ พี่ครับซุ่มเพิ่นบานบ่าวโจก็ให้เพิ่นเป็นเสือลงไปนะครับ ไปพี่น้องไปสาวสกลเฮ้ย
เพิ่นบ่มีหมู่เนาะ
เบิ่งเบิ่งพี่น้องโอ้ยดอก อุ้ย งามแม่น
ฮักกะบานเด้นี่
แม่นครับ มันก็เมื่อวานนี่พอดีเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
เมื่อวานนี่เป็นตูมกำลังงะเลยครับกำลังขึ้นจากไข่ได้นี่ ไปครับไปมันมานั่นกันเรื่อยๆเด้อครับสาวสกล ไป เรากำลังงามไหมเนาะ
แม่นจ้า
ไปครับ ปาดพี่น้องเห็ดละโงกเหลืองบาน อุ้ยดอกนี่ก็พ่อเหลียวเหลืองไง
แกงแซ่บเด้
แกงแซ่บเด้
โอ้ย หนาแฮง
มือจูมเพิ่นมัน
คือกันกับปลาตัวเฮาเห็นตอนนั้นเนาะ
จ้ะ
ดอกใหญ่
นะครับโอ้ยเบิ่งจูมนี่ครับ บ่าวโจไปทีเด็ดให้เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวนะ โอ้ยเอาไข่ โอ้ เบิ่งไข่เพิ่นไข่เห็ดละโงกเหลือง ป๊าดไข่ใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ยไข่เห็ดละโงกเหลือง อุ้ย มันซ่อนไข่เพิ่น พูดนะ พี่ล่ะ มือไข่นี่อีกไข่นี่บ่ใหญ่ปานใด
มีไข่หน่อยค่ะ มี
เชื้อ ไข่หน่อย มีไข่หน่อยอยู่
แม่นจ้ะมีเชื้ออยู่ด้วย
ไปครับ นี่ก็เป็นเห็ดปวกเนาะครับเนาะ ยังไงที่อย่างไร
เป็นไง
เดี๋ยวที่เขาตาม เห็ดปวกเห็ดปวกขาวสาธุคนเนาะ
สะโพกว่าย่างเข้ามาสาวสกลได้กินเห็ดปวก ขึ้นไหม ข้างนอกอันทางเข้ามา
เนาะ ดังเดียวแต่ได้สาวสกลนี่
บ่
<laughs> โอ้ยยัง ฝนกระตุกปุกเป๊กปุกเป๊กปุกเป๊กพี่น้อง หนาวจนสั่นเนาะ เสาร์นี่ครับอุ้ย พี่น้ำเด้อครับผม พี่น้องก็สิสงสัยเนาะ ไม่มีพี่น้อง FC บางคนบางท่านก็สงสัยว่าบ่เอาเสียมบ่ได้เอาเสียมมาครับ <laughs> เพราะว่าเฮามาเลาะเห็ดละโงกเนาะ แต่ผมขอเห็ดปวกก็เลยตกใส่มีดนำครับ หมูใหญ่ๆมึงเด้เนาะสาวสกุลเนาะ
จ้า
หมูละตาคือเอ้ย
ถ้าเก็บบ้านเฮาสิออกบ่น้องอื้อ มันลื่น เบิ่ง สาวสกลจิ้มหัวไปแล้ว
มีอีกดอกหน่อยหนึ่ง
ออกส่ำนี้บ่
เอากระจายไปบ่จักเนาะ เดี๋ยวต้องเคลียร์เบิ่งก่อนเด้อครับ เปิดเบิ่งก่อนเนาะ
จ้า
เก็บนี่แหละให้สาวสกลเปิดเบิ่งครับ สกล ดอกงามๆเลยพี่น้องเอ้ย ไปครับ สกล ขาเพิ่นพี่น้อง งามเลย
โอ้ย นี่ก็คน
ไปครับ สกล เห็ดปลวกครับ เห็ดปลวก
เห็ดปวกหยัง เห็ดปวกหยัง
เห็ดปลวกบานกับเห็ดปลวกจุ่ม
<laughs> แม่น นี่ เห็ดบังอีกแล้วบ่ สาวสกลอยู่ผิดทางเนาะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยว ดอกนี้กำลังเตาะอยู่ บ่เป็นหมู่เด้อพี่น้องเอ้ย ก็เป็นหมู่ใหญ่ๆเนาะ ม่วนเลยเด้อครับ
จ้ะ
ไปครับ อันนี้ไข่ละโงกขาวครับ เจาะเบิ่งเด้อ จั่งฮู้จักครับ <laughs> เจาะเสียบก่อนเนาะ แม่นครับ ถึงครับ บ่าวโจลองเปิดเบิ่ง <laughs> งามเนาะสาวสกลเนาะ
จ้า
สาวสกลเอาไว้พุ่นแล้ว เขียวครับ กำลังเพาะเนาะ ดอกแรกของปีเด้อครับนี่ ไปครับ อันนี้เห็ดเผิ้งเขาครับ เขาน้อยบ่เนาะ เผิ้งเขาน้อย พี้ดอกหนึ่งครับ
ดอกแข็งๆเด้อ
ไปครับ โกน โอ้ หมู่บ่ใหญ่เนาะ
จ้า
เดี๋ยวดอกสองดอกไปครับ แต่เป็นละโงกแดงเด้อครับนี่
โอ้ อยู่เลิกเนาะ
แม่น เสือฝนตกดี <laughs> เปลี่ยนไปแม่น อันนี้ไข่เพิ่นครับ ไข่มันจะเป็นสีใดทุกคน สีแดงหรือสีส้ม อุ้ย แดงเลยเนาะ ที่ไข่เลยครับ
อยู่เลิกแฮง
แต่ว่าย้อนว่าละโงกแดงเพิ่นสิดอกบ่ใหญ่เนาะ
แม่น
เพิ่นจะดอกน้อยๆเด้อครับ ไปครับ เอาไปสาวสกล ละโงกแดง ย้อนมันดอกบ่ใหญ่เนาะ
แม่นจ้ะ
ไปครับผม โอ้ ขาวสวยๆครับ โอ้ย สวยด้วย เปื่อยคือทั้งลุ่มพี่น้อง เอ้า ว่ามันสวยๆครับ ทั้งลุ่มมันเปื่อยจ้อย พี่น้อง เห็ดตะไคร้ครับ บ่าวโจเขี่ยหล่มไปดอกหนึ่ง เอิ้นสาวสกลบ่ได้ยินกัน <laughs> เพิ่นไปเลาะเบิ่งหม่องเพิ่นเคยได้เห็ดละโงกแดงครับ บ่าวโจก็เลยเลาะมาทางนี้ เห็ดตะไคร้ขาวดอกงามๆนะครับ ไปครับ มันมานำบ่าวโจอีกเด้อครับ อันนี้เห็ดตะไคร้อีกแล้วครับผม โอ้ย โอ้ สามดอกพี่น้อง มันมีดอกเดียวครับ นี่ ดอกนี้โอ้ยดอกนี้ขาจะเปื่อยครับแต่ดอกเป็นไหนเนาะ ดอกจริงๆเป็นไหน ฝนตกดีหลายครับ ดอกนี้ก็ได้อยู่ ไปครับ งามบ่ได้ปาที่ไผ
สิลงกระตาได้อยู่บ่ล่ะ
จักแล้ว อุ้ย ปิดหนาปิดหนาเด้อ <laughs> ปิดหนาเลยบ่เห็นเลยอุ้ย
ดอกนี้ค่ะ
ครับ มึงพี่น้องมึงข้างนี้อุ้ยคุณน่ะแย่งใกล้ๆดอกนำกันนะครับ ไปครับดอกนี้พี่น้องเอ้ย มึงค่าครับ แล้วทุกคนเลยมึงใครปิดไว้ โอ้ย
อุ้ยบ่มีหดตีนเนาะ
จ้าตั้งเถลือเลย เปิดหัวมึงดู อุ้ยของแท้พี่น้องของแท้ ไปครับสาธุ ถอดแต่บานๆ <laughs> เต็มตาเลยบานๆไปครับ บ่ได้เด้เสยของข่อย พี่น้องเอ้ย3 4 3แม่นกันนะเลยเสยเพิ่นเกิดในทางนี่พี่น้องทางยาง ไม่ใช่เพิ่นกำลังเป็นไข่ตอนนั้นเนาะ แล้วไม้ปกเพิ่น เพิ่นมาก่อนมันก็เลยเสยไปเลยครับพี่น้อง พี่ครับ มาเบิ่งตัวนี้ ตัวนี้เพิ่นหลีกทางหน่อยหนึ่งเพิ่นเลยบ่ถือเสยก็เลยงาม ไปครับอัดให้งามเด้ ดอกเดียว อยู่กลางกอหญ้าหัวยาวๆพี่น้องเอ้ย เอางัดเจ้า <laughs> ฝงลง ไปครับผมมันมากันเรื่อยๆครับ ผึ่งแดงข้ามครับ แดงข้ามชมพู่
ชมพู่
ผึ่งชมพู่ได้ ไปครับ อันนี้ขาไล่เลือดครับ
ที่ทางเดี๋ยวเนาะ
<laughs> ไปเอาดอกจูมมาเดี๋ยวไปดอกจูมกันครับขาไล่เลือดครับดอกจูมตุ้มๆเลย ไปครับ
งามเนาะ
จ้ะสกุล เห็นแล้วจ้า เก็บจุ่มพี่ก่อน
อย่างไข่อย่างไข่
อาจจะเป็นอย่างเหยียบครับเพราะว่า เพิ่นแตกขึ้นจากดินตรงนี้เนาะ นี่ครับ เห็ดเหลือง เห็ดส้ม ตรงนี้เนาะ <laughs> อยู่เลือกเก่งได้นี่ พุ่นน่ะ
ปีนี้เราหมูขาวบ่อยออกเนาะ
จ้ะ ดอกนี้ครับ พี่ไข่เป็นพี่น้อง นี่แตกเป็นคือ
ฮะ ที่มันได้แน่
แตกเป็นคือเพาะ หนาวจนสั่นเลย หนาวจนสั่นมา ฝนตกค่ำเนาะ เปียกเอเล่พี่น้องเอ้ย ได้หนึ่ง พี่ครับไข่หนึ่ง เอาไปใหม่ก่อนพี่น้อง ตู้ ไปครับโอ้ยสาวสกล เหยียบไข่เพิ่นเด้อ มึงจุ่มนี่พี่น้องจุ่มนี่ โอ้มือสั่น
พี่ไข่
เอาพี่ก่อน
เอาตูมก่อนบ่
จ้า สักปัด โอ้ย คักเนี่ยคักเนี่ย
เสียดายออกลายก็ได้
หมูมันเสียบนะ
ผ้าอ้อมมัน
บ่เป็นขี้ดินได้พะออม ที่ว่าขี้ดินบ่เสียบมันวะ
จ้ะ
ตัดเลยจึ๊บ อ้าวโถมึงไข่ไปพี่น้อง
ไปจ้ะ
ไปครับ ละโงกเหลืองครับพุ่น
เด้อพี่น้อง
ใช่ล่ะ
ดอกหน่อยนึง
โอ้ลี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  โอ้ยเพิ่นเปื่อยฝนเนาะ
จ้า
พี่ครับ ละโงกสมน้ำไปเลย สองดอกอันนี้ปล่อยไว้เด้อ
จ้า
จ้า เพิ่นเปื่อยครับเอาแต่ดอกงามๆเพิ่นนี่ละ เลือกเนาะ
แม่นจ้ะ
เพิ่นอยู่เลือกกันเด้อพี่น้องก็เลยเปื้อนนำ ฝนลงเม็ดมาอีกแล้วเด้อครับตกปล่อยๆนะ ไปครับไปดูมันมานะกันดีครับโอ้สายริมทางครับ ยังมีความมันอยู่ริมทางคือเก่า ขับรถหาเห็ดพี่น้องเอ้ย
บ่แม่นทินเฮาบ่ค่อยอันนี้ปานใดเนาะ
จ้ะ
ถ้าทินเฮาปานนี้ได้เมื่อได้พี่น้อง
ไปครับ
เบิ่ง
ตัวแล้ว <laughs> พี่น้อง โอ้ยกล่องบาวโจคือมั่วทีเดี พี่น้องเอ้ย
ฝนตก
ฝนตกเนาะ
มาเด้
ไปครับ เดี๋ยวสักคน อ้าโถ โอ้ขาวครับตัวนี้ เพิ่งดอกนี่พี่น้องมึงเลย โอ้ยงามแฮง
งามเนาะ
เกี่ยงไปลอยเลย ไปครับ
คืออะไร
สาวสกล งามแม่งครับดอกนี้ก็ดีโอ้ย ไปครับ งามกันนะครับ หูขาวอีกแล้ว
เลือดออกมาแล้วว้าย
ไป <laughs> เอาเป็นยัง มีปัญหาไม่มีปัญหาไปครับ เห็ดผึ้งนกยุงครับ เอาเลยสาวสกล ดอกแรกของปีเด้อครับผึ้งนกยุงนี่เนาะ
แม่นจ้า
พี่ครับดอกหนึง เอาเบิ่งกันเลยพี่เนาะ สาวสกลมาเห็นได้สองดอกครับ หมุนป่าหมุนดงเลยหน่อยนึง นี่ครับ
แน่ เนาะ
ไปครับผม พี่น้องกำลังงะเลยดอกนี่ โพดโพแท้ ละโงกขาวใหญ่ครับอุ้ยมันขา เอ้ยคักๆๆพี่น้องพุ่นหลังดอกพุ่นครับอุ้ยปลาโจ้ยมึงหลังดอกครับ พูดเลยพี่น้องอุ้ย โพดโพครับดอกนี่กันโมบ้านนี้อุ้ยใหญ่กว่ากระปั้นครับ เปิงเคิงพี่น้องเปิงเคิง อุ้ย กำหุ่มลูกเจ้าอุ้ย
มันตะแบงเลย อุ้ย
ปุกเลยพี่น้อง พุ่น
ว่ามันบาจุนัด
อุ้ย
เอ้ย
ไปครับ เอาสาสกล ผุนยุ่งใหญ่
อุ้ย บ่เปื่อยเลยพี่น้อง
พี่
เอาไข่
ชื่อผีนะจ๊ะบาทโดยเอาเลยกัน อะโดยเลยไม่ทันเลย ไปครับ สกล มีลูกหน่อยไปนำเด้อ
เฮ้ย
ระวัง นั่นละ ไปครับสาดอีกสองดอกงามๆเลยเด้อ มีแต่ว่างามเปื่อยบ่ยักเว้ย
โอ้ย
ไม่มีเปื่อยเด้อครับ
ดีจ้า
เดี๋ยวแกงแสบเลยเนาะ
จ้า
เพิ่งสาดอีกดอกหนึงครับเอ้ยสองดอกครับ ยังเห็นดอกหน่อยเพิ่น
พอพี่พอถึงกระตุก
เมียนหิวเขาเด้พี่น้อง
ดอกนึงจ้ะ
ไปครับผมเพิ่งสาดอีกดอกหนึงครับ
ได้บ่ล่ะ เอาได้อยู่จ้ะ
สองจูมสวยๆครับ เบาโจยางกายได้สาวสกลเห็น
อุ้ยแฝด
งามๆไหมเนาะ
จ้า
ไปครับพี่น้องมึงเฮ็ดไข่ใหญ่ดอกนี่ครับ อ๋อใหญ่อีกแล้วพี่น้องใหญ่อีกแล้วไข่ยกนี่ ทำจานหมดเลยครับพี่พูด เราบอกใหญ่มากเลยครับ ยังแข็งๆอยู่เด้อครับนี่ที่ครับ เก็บเลยแล้วกันพี่น้อง ถ้าสาวสกล ตอนเห็นกันอยู่ไปครับ
อะไรนี่
มีเห็ดเผิงครับ ฮะเก็บมาเลย
เอออันนี้
สาวสกลเก็บมาเลยพี่น้องดอกนี่ พี่ดอกนึง ไปขนาด
ไปขนาด
ไปครับเห็ดปวกครับตัวนี้
คอยเก็บไปเนาะ
จ้ะ เก็บเล็กผสมหน่อยไปเรื่อยแล้วครับพี่น้อง บางมองกระบอกเป็นหมูเนาะ
จ้า
บางมองกระบอกมองละดอกเด้อครับ
เนาะ
เห็ดปวกไฟหนังบ่อนเลย
ก็ประสาท
สาวสกล เห็ดปวกอีกแล้วเด้อครับต่อจากหมูหันมาเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
ตัวหมูบ่ใหญ่ครับพี่น้อง ไหนบ่เอาผ่าน้ำเบาโจเนี่ย
ปลาเข้ามานี่เพิ่นหามคือเสียมเนาะ
มันงัดง่ายอ่ะ
คือซับจังสิเด้ <laughs> ย่าน
เอาดูก็ได้
เก็บเล็กผสมหน่อยไปเนาะ
จ้ะ
ไปแกงดูนี่พี่น้อง
มันมีปวกอีหยังเนาะ ปวกสายหนาม เห็ดปวกน้ำแกง หรือว่าเห็ดปวกเขาดอ <laughs> ยามนี้
เขาดอออกมันบ่แม่นบ่เห็ดปวกเขาดอ
จ้ะ
ข้อยบ่ฮู้จักดอก ข้อยฮู้จักแต่ว่ามันเป็นเห็ดปวก
มันหลายเห็ดปวกพี่น้อง แม่น บางคนก็เห็ดปวกหัวดำ
อยู่บ้านมันบ่ค่อยมีอะนะจ้ะ บ้านชาวสกลบ่ค่อยมี
ไปครับ นี่ ดอกนี้ว่าต้น
งามขนาดเลย
นี่ครับ เห็ดนาเขียว
มื้อนี้เฮาหมานสารพัดเห็ดเลยเนาะ จ้า ขนาดเนาะ
จ้า ไปครับ
ฮะ ห่วย เอาโลดได้ ไว้เลยเนี่ย
ว้าวโถ แม่นอีหลีบ่เดี๋ยวนี้
บ่แม่นแต่สองดอก สามสี่ดอกพุ้นหั่น
เห็ดไข่ใหญ่ซะทุกคนเพิ่นว่า
ว้า ลงกระตา
เอาเห็ดละโงกก่อนเด้อครับ <laughs> จะไปเบิ่งเห็ดไข่เนาะ
จ้า
สาวสกล เก็บเลยจ้า อุ้ย เห็ดไข่ใหญ่พี่น้องเอ้ย โอ้โห แต่วันนี้
อ้อมโพน อ้อม
โพน โพนแตกเขาเอิ้นเนี่ย
โอ้
เอ้า ดอกบานเพิ่นลงกระตาจะบ่ได้
พู้น ต้องไปเบิ่งที่เด็ดสาวสกลเห็น
โอ้ ฟังนะที่เด็ดเพิ่นว่า
แม่น
ตัดเลยสาวสกล มึงพวกไข่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย
สาวสกลเก็บเห็ดบ่งามแน่เด้อพี่น้อง คนบ่เคยเก็บเด้อจ้ะ
ไปครับ
ได้
โอ้ สาวสกล
มันแข็งอยู่เด้อ
โอ้ย เฮ้ย เล็บปน ไอ้จีปนเฮามื้อนี้
แน่นอนแน่นอน เฮ้ย นี่ จีหน่อยก็มีแล้วจ้ะ
จุ่มอีกได้ค่ะ
แม่น เห็นแล้ว
สองจีมบ่
เจอจีเดียวเนี่ยค่ะ
เบิ่งแล้วสาวสกลบัดนี้ หมู่เดียว
สิเอาลง
ไปเบิ่ง <laughs> เบิ่งแห่งเด็ดเพิ่นว่าพี่น้อง อากูจูมก็มี
จะว่าจะข่อยสิเอาลงกระตา
ปาด มันสิเอาลงกระตาจังได๋บัดนี้พี่น้อง เอาลงกระตาจังได๋นี่
แบบ
เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ โอ้ย เอา
สองมือข่อย
สองมือ
มึงขาอยู่ไส
ขาอยู่พุ่นละ เออ โอ้ย สิแตกก่อน เอาใส่ถุงเด้อ
ปัดปัดปัด
ปาด
เอา
พี่น้อง เออ อีหยังล่ะบัดนี้
ใหญ่กว่าหนา
อยากโซ่ อยากโซ่เห็ด เอาปิดไว้ โอ้ย ใหญ่กว่าหนาสาวสกล ปะโถพี่น้อง โอ้ย เบิ่งเห็ดไข่ เฮาเอาดอกนี้ต่อเฮา
สิเฮ็ดจังได๋ล่ะ
ลิ้นหลายเดี๋ยวเพิ่นสิด่าเฮา
อุ้ย เอาลงกระตาบ่ได้
แม่น เดี๋ยวเอา
เบิ่งนี่
เอาอีกก่อน กำเอาเด้อ
สิเฮ็ดจังได๋นี่
มันแตกลงไปเด้อ 3 จี
สี่ สาม ต่อพี่น้อง
พี่น้องเบิ่ง เบิ่งดอกนี่ เพิ่นนี่บ่ลงกระตาบ่ได้ครับ อากูย
ว่าจะนะว่ามันสาวสกลตัว
เอาไปใส่ถุงเนาะ ต้องใส่ถุง ไปครับ หาวิธีใส่เห็ดไข่ดอกนี้ก่อน ปฏิบัติการเห็ดปวกแม่นอยู่บ่
แม่น เห็ดปวก อุ้ย
เห็ดถืกฝนแน่เด้อครับ อาการบ่อันนี้ปานใด สุขภาพวันนี้เป็นไงเนาะ ถืกฝนครับ
มื้อนี้พกความหมานมาเต็มที่เลยพี่น้อง ได้ใส่ถุงเลยเด้อ
ใส่ถุงเลยเด้อครับ สาวสกลมานะ โอ้โห บ่าวโจซี่พี่น้อง
เพราะว่าสาวสกลบอกไอ้โจนัสแต่มื้อเช้านี่ คือเป็นตาดีใจแท้จังเลย พกความหมานมาเต็มที่เลย
ผุดเปื่อยครับ อุ้ย ผุดเปื่อยลงทางพี่สาวสกล โอ้ หมุนเป็นหมุนเจ้า หมุนปลาเป็นหมุน สาวสกล
ฝนก็ลิ่นๆ แยะๆ เด้อพี่น้อง
เอาโจว่าตัดไปเลยสาวสกล
ตัดเอาโลดเนาะ
แม่น มีดปาดลงไปเลย จุบๆ เลย
เหนียว
แม่น เขาจะบ่เอาขา เพราะว่าดอกเพิ่นอยากอันนี้แน่หน่อยหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ โอ้ย แต่ว่าแข็งอยู่เด้อ
แต่ว่าแข็งพอแกงได้อยู่ครับ แต่ว่าขาเพิ่นอยากอันนี้ แล้วดึงดอกเพิ่นสิแตกครับ ก็เลยต้องตัดเอา
อุ้ย ผุนกำลังผุดขึ้นมาเลยนะ
เห็นครับ ทางสาวสกล ทางหลังมันก็มี ดอกนี้กำลัง อันนี้เลยครับพี่น้อง เพิ่นสิออกย้ายๆ ไปพุ่นเลยครับ เพิ่นสิออกย้ายๆ ไปนำบ่าวโจไปสีไปเลย แต่เพิ่นสิบ่หนาเนาะ หม่องละดอกสองดอกไปครับ
นี่เลย เดี๋ยวเอาดอกตูมอีกก็ได้
จ้า พี่ครับ เก็บไปก่อน ดอกใดแกงไหนแกง พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาอยู่บ้านหลายคนครับพี่น้องครับ ครอบครัวใหญ่เลยเนาะ เอื้อยน้องลูกหลานครับ กินเป็นเบิดพี่น้องเอ้ย
2 ขวบ 3 ขวบก็พากันจ้ำ
แม่นครับ พี่น้อง ที่แกงเห็ด ไปครับ ครับพี่น้อง เพิ่นย้ายมาทางนี้เด้อครับ
กำลังขึ้นกัน
กำลังขึ้นกันนี่ครับ
นั่น อุ้ย
แมงกิน
ฮะ
แมงกินมันถืกฝน มันถืกฝนแล้ว
แม่นจ้ะ
อ่ะ เก็บมาเฮา มื้อออกเห็ดปวกอีก ใส่ผักกัน
สไลด์เนาะ
สไลด์ หรือว่าหยอดมะระขี้นกเด้อพี่น้องครับ แต่ที่สุดของที่สุดเลยนะครับ สดเข้าไป ขมๆ อำลำเลย ไปครับ ตะโกน ขวด ขวดเลยค่ะ ดอกกระงาม มึงดอกไก่อ่อนนี่ครับ
ดินติดไปก็บ่แม่นว่ากินดินเด้อพี่น้อง
เนาะ
ฟ้าวอยู่จ้า บางคนก็ว่า เออ เอาดินหลายๆ แกงใส่ดินพร้อมบ่ เพิ่นว่า
โอ้ เห็ดเผิ้งง่อยตอครับ โอ้โห ความงาม
แถวบ้านก็สิเอิ้นเห็ดเผิ้งคามเนาะ จ้ะ เห็ดเผิ้งหน้าห่อเพิ่นว่า
ครับพี่น้องครับ ได้เวลาให้บ่าวโจนัสออกจากป่ามาฮอดบ้านแล้วเด้อครับพี่น้องครับ หนีฝนครับ ป่าสาวสกลหนีฝนมา อู้ย ฝนพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านเพิ่นตกขนาดครับ บัดมาฮอดบ้านเจ้าของแห้งๆ <laughs> ฝนรินปกแปกปกแปกครับ มาเบิ่งยอดได้ยอดมันของเฮามื้อนี้นะครับผม จะได้จนมันข้อมือนี้ครับผมพี่น้อง โอ้ย เต็มกะต่าเลยครับผม กะต่ายาวๆ ตัวใหญ่นี่ก็จะเป็นเห็ดไข่ตูม เห็ดระโงก แล้วก็เห็ดเผิ้งครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเห็ดไข่บานเนาะครับเนาะ แล้วก็เห็ดปวก เห็ดนี่แหละครับผม ครับผม จะได้เข้ามาแล้วฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไปเด้อครับเด้อ ช่องยูทูบบ่าวโจนัส ชาแนลนะครับเนาะ กับเพจเฟซบุ๊กบ่าวโจนัส ชาแนลนะครับเนาะ เข้ามาแล้วกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ๆ จากบ่าวโจนำครับผม สำหรับมื้อนี้บ่าวโจขอตัวลาไปก่อนครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ